Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว เตรียมเผชิญกับสงครามอันเลวร้ายหลังจากเราได้ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ 1 เปโตรบทที่ 4 ข้อที่ 12 ถึง 13 ท่านที่รักทั้งหลาย อย่าแปลกใจกับความทุกข์ยากแสนสาหัสที่กำลังเกิดขึ้นกับพวกท่าน เพื่อทดสอบพวกท่านนั้น ราวกับว่าสิ่งประหลาดเกิดกับพวกท่าน จะจงชื่นชมยินดีเสมอ ที่ได้มีส่วนร่วมในความทุกข์ยากของพระคริสต์ เพื่อว่าเมื่อพระสิริของพระองค์ปรากฏ พวกท่านก็จะชื่นชมยินดีจนเนื้อเต้น บางครั้งการทดลองที่ใหญ่ที่สุดจะตามมา หลังจากที่เราได้รับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ เพราะชัยชนะทำให้เรามีความเชื่อและความกล้าหาญที่เพิ่มมากขึ้น เพื่อจะเผชิญการทดลองที่ใหญ่กว่า เมื่อเปาโลเดินทางไปประกาศในเมืองลิสตรา และได้รักษาชายง่อยมาแต่กำเนิดให้หาย เป็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ ผู้คนทั้งเมืองได้แตกตื่นกับการอัศจรรย์ที่เปาโลกระทำ แต่หลังจากความยินดีไม่นาน ท่านก็ถูกขว้างด้วยก้อนหินที่เมืองลิสตราจนเกือบตาย ท่านไม่ได้ประหลาดใจกับความทุกข์ยากที่เกิดขึ้น แต่ท่านรู้ว่านี่เป็นการทดสอบความเชื่อของท่าน เพื่อจะทำงานที่ยิ่งใหญ่กว่าในวันข้างหน้า หลายครั้งเรามองเรื่องความทุกข์ยากลำบากเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่เปาโล เปโตร สอนให้เราเปลี่ยนมุมมองต่อความทุกข์ยากใหม่ โดยให้ถือว่าเป็นการทดสอบที่เราจะต้องผ่านไปให้ได้ เพื่อเราจะก้าวสูงขึ้นไปในการทำงานที่ใหญ่ขึ้น สำคัญมากขึ้น และมีผลต่อผู้คนมากกว่าเดิม วันนี้เราต้องพร้อมที่จะเผชิญกับชัยชนะ และความทุกข์ยากลำบากเพื่อพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ